ครับ กะสวัสดีอีกเช่นเคยพี่น้องเนาะครับ มื้อนี้กะมาพบกับช่องลุงทองในวันที่ 4 นะครับผม วันที่ 4 นะครับ มื้อนี้ลมพี่น้อง ลมแฮง มื้อนี้ลมแฮงเนาะครับผม ลุงทองก็พามาอัปเดตป่าข้าวอีกคือเก่าพี่น้องนะครับ นี่ออกฮวง 50% แล้วครับผม ข้าวหอมมะลิ กข 115 เนาะครับผม นะครับ ความสูงบ่ต้องเว้าถึงเลยพี่น้องนะครับ ตอนนี้ลุงทองก็กำลังจะเปิดน้ำออกนะครับผม นะครับ การเปิดน้ำออกช่วงที่ข้าวกำลังจะออกดอกนี่ ก็มีอยู่สองประเด็นนะครับ พี่น้อง ลุงทองก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ ลางเทื่อพี่น้องก็อาจสิเคยเฮ็ดไปแล้ว ลุงทองก็ขอเว้าให้ฟังเนาะครับผม ผ่านๆ เนาะครับพี่น้องเนาะ นะครับ อันดับแรกก็ลุงทองก็เปิดออกเพื่อป้องกันการข้าวล้มเนาะครับผม แล้วก็เพิ่มน้ำหนักฮวงข้าวเนาะครับผม เขาเอิ้นเพิ่มว่าเพิ่มซิลิโคนให้กับต้นข้าวเนาะครับผม ให้ต้นข้าวแข็งแรงเนาะครับผม เพิ่นก็สิสร้างน้ำหนักเม็ดข้าวเฮาได้ดีเนาะครับผม เฮ็ดให้ข้าวหอมขึ้นเนาะครับพี่น้อง นี่คือสูตรของลุงทองเนาะ ที่ลุงทองเฮ็ดมาทุกปีเนาะครับผม ข้าวก็สิได้น้ำหนักเพิ่ม ความหอมของข้าวก็สิมีมาอีกหลายเนาะครับผม นะครับ นี่ก็คือเหตุผลที่หนึ่งนะครับผม เหตุผลที่สอง การเปล่งน้ำออกตอนข้าวกำลังจะออกฮวงเนาะครับผม มันย้อมมันแย้มหรือว่าออก 50% แล้ว กะลุงทองกะป้องกันคอรวงเน่าเนาะครับผม นั่นก็คือคอรวงเน่าเนาะครับผม การป้องกันนะครับผม การป้องกันคอรวงเน่า ก็คือช่วงมีน้ำอยู่นั่นก็คือเพิ่นสิได้รับไนโตรเจนตลอดเนาะครับผม สิเฮ็ดให้ต้นข้าวเฮาอ่อนแอ เวลาออกฮวงไปแล้วเนาะครับผม หนอนผีเสื้อเพิ่นก็สิมาไข่ไว้ตอนข้าวเฮากำลังจะตั้งท้องเนาะพี่น้องเนาะครับผม เฮาก็ปล่อยน้ำออกช่วงนี้เนาะครับผม สิเฮ็ดให้ต้นข้าวเฮาแข็งแรง ก็สิลดการคอฮวงเน่าลงไปได้เนาะพี่น้อง หรือว่าท่านใดที่เฮ็ดนาใส่ปุ๋ยเคมียูเรียหลายๆ เนาะครับผม กะช่วงข้าวเริ่มแทงดอกเนาะครับผม เริ่มออกฮวง กะปล่อยน้ำออกได้เลยเด้อครับเด้อ ทดลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ลุงทองก็เฮ็ดมาจั่งซี้ทุกปี ก็บ่มีผลกระทบหยังเนาะครับผม ข้าวกะน้ำหนักดี ดีกว่าทุกคนนะครับผม ลุงทองการันตีได้เลยว่าหนักแท้แน่นอนนะครับผม แล้วก็หอมนะครับ หุงกินแซ่บพี่น้อง สำหรับข้าวหอมดอกมะลิเด้อ อ่ะ ลุงทองก็ขอฝากไว้แต่เพียงส่ำนี้แหละครับผม นะครับผม ลุงทองก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะครับผม ขอสวัสดีครับ